ใจดีแจกให้นะครับผมการ์ดก็สวยมากๆแต่จะมีดีแค่การ์ดสวยหรือเปล่าสำหรับนักเตะที่มาให้เปิดในแพ็คนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับเวอร์ชันอื่นที่มาให้เปิดใน eFootball สองพันยี่สิบหก ให้แล้วกันนะฮะโดยเฉพาะเอ็มบัปเป้ชูคุนเดซาลิบาแล้วก็เอมิลี่ครับมาเริ่มที่ตัวซาลิบานะครับในสไตล์เล่นบิวอัพนะส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เหมือนเดิมสไตล์การเล่นเหมือนเดิมอายุเท่าเดิมตำแหน่งทุกๆอย่างนะครับผมเหมือนเดิมที่ไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะก็คือเรื่องของค่าพลังนะครับวัดกันที่ภาพรวมแล้วเวอร์ชัน พี เอฟ เอ ใส่ชุดสูทดูดีกว่าครับแต่ว่าเวอร์ชันที่มาจากแพ็คยูกิเนี่ยก็จะมีเรื่องของการโยนบอลยาวพลังกระโดดที่ดีกว่านะครับแต่ว่าค่าที่ภาพรวมอย่างที่บอกไปใครมี พี เอฟ เอ ใช้ได้ยาวๆครับสกิลเหมือนกันเป๊ะมาดูชูสกุนเด้กันบ้างครับเปรียบเทียบกับเวอร์ชันแพ็คบาร์เซโลนาครับสไตล์การเล่นส่วนสูงตำแหน่งที่เล่นได้นะครับผมอื่นๆเหมือนกันหมดนะฮะแต่วัดกันที่ภาพรวมแล้วแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันแพ็คบาซ่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับส่วนที่เวอร์ชันยูกิดีกว่าจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของลูกโหม่งนะฮะกับความอึดแต่มันก็นิดหน่อยเท่านั้นเองครับวัดกันที่ภาพรวมแล้วใครมีเวอร์ชันแพ็คบาซ่าทางขวาใช้เวอร์ชันทางขวาดีกว่าครับแถมเวอร์ชันทางขวานะครับยังมีสกิลเปิดบอลห้องโค้งริมเส้นเนี่ยมากกว่าแล้วก็ดีกว่าอีกด้วยหนึ่งสกิลนั่นเองนะฮะมาดูเอมิลี่กันบ้างนะครับผมเปรียบเทียบกับเวอร์ชันที่มาจากแพ็คลามีนยาเมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย eFootball Coin นะครับตำแหน่งสไตล์การเล่นส่วนสูงอื่นๆเหมือนกันเป๊ะค่าพลังแตกต่างกันน้อยนิดมากๆครับบวกลบประมาณหนึ่งนะหลักๆก็คือเวอร์ชัน Yu-Gi-Oh ดีกว่านะในเรื่องของการจบสกอร์นะครับบวกสองแล้วก็เกมรับบวกสี่แหมแทบจะไม่แตกต่างกันเลยก็ว่าได้สกิลเหมือนกันเป๊ะมาดูเอ็มบัปเป้กันบ้างนะครับเปรียบเทียบกับเวอร์ชันแจกฟรีนะครับสำหรับคนที่สมัคร ไอ ดี ใหม่ใน eFootball สองพันยี่สิบหก นี้นะครับก็เรียกได้ว่าส่วนสูงสไตล์การเล่นอื่นๆเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะภาพรวมค่าพลังก็วัดกันจริงๆแล้วเวอร์ชัน Yu-Gi-Oh เนี่ยดูดีกว่านะครับผมก็คือในเรื่องของลูกโหม่งพลังกระโดดแล้วก็ความอึดนะฮะบวกกันไปอย่างละสามนั่นเองนะครับแต่ว่าความพลิ้วการทรงตัวเนี่ยเวอร์ชั่นที่แจกฟรีดีกว่านะผมว่าเอาจริงมันก็พอๆกันไม่ได้แตกต่างกันมากอยู่ที่ไปปรับอัพค่าพลังอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนสกิลก็เหมือนกันเป๊ะนะฮะแต่ที่ไม่เหมือนกันแน่นอนก็คือเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนะครับผมจาก Player of the Week ที่มาในภาคนี้นั่นเองนะครับสไตล์การเล่นส่วนสูงเหมือนกันตำแหน่งเหมือนกันเท้าที่ใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากันที่ภาพรวมแล้วเวอร์ชัน Player of the Week ดีกว่านะครับหลักๆจะเป็นเรื่องของครองบอลเลี้ยงบอลที่โอ้แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงเตะแรงแล้วก็ภาพรวมเกมรับความอึดแต่ว่าเวอร์ชันยูกิก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเลยนะฮะก็ยังมีความคมนะครับลูกตั้งเตะจังหวะออกตัวที่ดีกว่านั้นเองจริงๆเรื่องของความเร็วเนี่ยได้อย่างเสียอย่างกันไปนะครับแต่ว่าเตะแรงเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าเวอร์ชัน Player of the Week ทำได้ดีกว่ามากๆครับส่วนเรื่องของสกิลนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเวอร์ชัน Player of the Week เนี่ยเขาก็จะมีสกิลครองบอลแทนที่ยิงท่ายากนะครับส่วนตัวผมชอบสกิลเนี่ยเออยิงท่ายากมากกว่านะฮะครองบอลเนี่ยเอาไปสลับกับอื่นได้นะครับใดๆก็คือเวอร์ชันทางซ้ายเนี่ยสามารถเพิ่มเติมสกิลได้นะเวอร์ชัน Player of the Week จะมีสกิลยิงปั่นโค้งแทนที่เลี้ยงบอลแล้วก็ Fighting Spirit ความอึดเหลือน้อยเล่นได้ดีแทนที่สกิลยิงจุดโทษครับอย่างไรก็ขอบคุณที่ตามแล้วก็รับชมมากๆนะฮะเห็นคอมเมนต์หลายคนบอกว่าโอ้แจกทำไมค่าพลังก็งั้นๆกากๆใช้ตัวเก่าดีกว่าผมว่า ดีกว่าเขาไม่แจกละครับ ส่วนตัวผมเฉยๆนะ ผมแค่รู้สึกว่าเออการ์ดสวยดีน่าสะสมครับ แต่ที่ผมไปสนใจแล้วก็โฟกัสมากกว่าก็คือ พอเขาเนี่ยมารวมกันแล้วมันมีกิจกรรมการแจกรางวัลค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะพวกรูปโปรไฟล์ต่างๆ ผมว่ามันก็สวยดีอุปกรณ์แต่งสนาม หรือแม้กระทั่งการแจก สามร้อยหกสิบ eFootball Coin อันนี้ผมว่าแจ่มสุดเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการแจกครั้งนี้ก็บอกกันได้นะ สวัสดีครับ